บ่ยังลงหลายอีก เออมาโอ้ เอ๊ะ โอ้
หัวกลมอยู่นะ
เออ
มันก็ลงอันนี้แหละเสียมันก็ลงสิเห็นไหม
เออ มันก้นบ่
นี่เสียมันก็เรียนมันก็มาหา
โอ้ลงเลยล่ะอ๋อนั่น
ทหารโอ้โห มันก็ขายอยู่ขายตัวหัวอันนั้นมันหันอยู่
เพิ่งได้สามหัวบ่แม่นบ่ลูก
เนี่ยแม่ คล้องคอตายนะแมว
<laughs> เอ้ย
มันนั่งหัวเก่าๆ
แม่นยังมั่งแล้วมันยังหกพวกแม่นมันเป็นจังซั่นล่ะ
แม่มาไหม
ฮะ
หาม ไหนหาที่ถ่ายหน่อย
เอาหลังลุ่นลุ่นหัวหามแล้ว หามแล้วหามแล้ว
นี่นะ มาที่เล่น
ฮะ <laughs> หัวหน่อยๆหนึ่ง
มันเก่ามันใหม่อันนี้ แต่มันหัวเก่าบ่
บ่ได้ล่ะหัวใหม่
เหี่ยวเหี่ยววะ เหี่ยวได้นี่
หัวนี่มันไหน
มันเป็นจริงเดียวกันเลย
บ่บ่บ่อ๋อเหี่ยวอยู่หัวนี่เอออันนี้มันเป็นหัวเก่าบ่อ๋ออันนี้มันเป็นหัวเก่าลูก หัวเก่าแต่ว่าอ๋อติ้งเดียวกันซะบ่
เดียวกัน
อ่ะพวกนี้คือตึงอยู่สั่น อ๋อบ่แม่นมันตั้งเหี่ยวอยู่ใกล้ๆอันนี้บ่
เออแบบว่าบ่มีหยัง
แม่นมันบ่มีสารอาหารแล้วนะแม่ อันนี้ก็เลอะเหี่ยวๆอยู่นี่ เออมันเป็นหนุ่มๆสองหัวมันเป็นหนุ่มๆสองหัวน้อยๆเห็นไหม นี่แม่เจมส์นี่เป็นหนุ่มๆสองหัวนี่ละสองหัวนี่ละมันหนุ่มๆมันเก่าแล้วนอกนั้นก็เอาได้
เก่าได้นี่เก่า คนมันของคนหอยมันหัวเก่าบ่หามาเลย
<laughs> คนมาตั้งโดนจี จักไหนล่ะ
มาที่ไทยแล้ว
น้ำไหนสุดท้าย
บ่หัวหัวไงดอกคันว่า
ไหนมันบ่ใหญ่มันบ่ใหญ่ดอกมันไหนมันแล้ว โอ้เมอะเมอะไปจังซี่เด้อวิธีคนมันพี่น้อง <laughs> ต้องคอยเมอะเมอะไปเรื่อย ตามเมอะปลาเพิ่นเอิ้น แล้วก็กลนไปเมอะไป ตรงไหน ลกๆ เออมาคือจังมันสิหามแต่ มันลงเลยบ่
บ่หามา
เอามันจะแล่น
อ่านไปเถอะ ก็สิหามาอย่างเงี้ย
ฮะ ยังอ่ะ ยังไปเลยอ่ะ หลายบ่
แม่ไปกวนเขาเจ้า ข้างในเป็นหัวเจมว่า
เจ๊
มันจะคือจะกับกันน้ำมองที่เจมกวน
ไปเลยเนาะไป
ไปเลย
อันนี้มันแซงหรือนอนนี่ แซงแล้วเนาะเอามึงคนมันแซงบ่
ฉันไปใส่
เออทากลจังซี่น่ะเห็นบ่ทากลจังซี่ ทากลจังซี่มันเอา <laughs> เกือบแล้วนี่ เกือบมัน
จะมือหงจะได้มาจับเลยอยู่นี่
เกือบมันเหยียบมันเพิ่น เออเพิ่นฝันไว้เพิ่นจะเอาน้ำตาลมาใส่แล้ว บวชสี บวชสีมัน <laughs> บวชสีมันแซงเด้อบาดพี่น้องมัน ขาวมันจะยำจั่วจั่วดีนี่เนาะ มันแซงอยู่หมื้อนี้หัวขาวๆพี่น้องเอ้ย
ก็เดี๋ยวจะห้างไว้ที่กินเสียมก็ได้
ถ้านั่งแบบนี้แล้วเพิ่นก็สิหมานแล้ว
เป็นหัวคือฟังชี้เหรอคะ
เนาะแม่นอันนี้ฟังยังเด้อพี่น้องมากนฟังยัง
ฟังยังคือหัวใหญ่ก็ฟังชี้ว่ะ
ฟังยังบ้านเจ้าของ มาแป๊บๆเดี๋ยวก็กลับ <laughs> มันสิหมานบ่ เอาไปเรื่อยๆพุ่นนะ เอาไปเรื่อยๆ จะไปไหนรอด ยามไส้บ่ เออกลไปกลไปสิจั่วนะ น่าสิหามดีๆเนาะหามหลายๆแหมนั่นแป๊ดแล้ว
แตบอยู่
นังแตบแล้ว
แต่มันก็บ่หัวใหญ่
เตี้ย
กาเดียวมันที่หัวใหญ่มันนั่น
อ๋อมันบ่เหนียวเนาะ
ไหนมันแข็งแกร่งตรงหัวมันก็จึงกล้าใหญ่
หนังแตบนี่หางเทียกัดลงสักลงซื่อๆบ่ทันเป็นหัวก็มีเนาะ
คำคิวมันก็เด้อ
<laughs> มีการค้ำคิง
มันตัวนี้
อ๋อแม่นแล้วบ่
แต่ว่ามันถือเสียม
โอ้ค้ำคิงมึงพอดีเลยใหญ่บ่ล่ะ
บ่ดูมันถือเสียม
โอ้ก็ไข่อยู่นั่น
นั่นเด้ก็ล็อกก็
เออไข่อยู่ไข่อยู่ ก็ลุ่นอยู่ <laughs> ก็ได้ต้มอยู่พี่น้อง มีการค้ำคิงมัน <laughs> โอ้ที่มันดังแต๊บงั้นเนาะ
เตียบเพิ่น
เออ
ไหนบ่ลงเดือดทวง
ก็ดีได้ละหันไหนบ่ลงลึก นี่ละหามแบบใกล้ๆหัวจังซี่ดีเอาบ่ได้ขุดเมื่อยเนาะ บ่ยางลงหลายอีก บางหมองก็ยางลงแบบลึกๆ
น้ำมันหลุดเด้
ทางพี่ก็ดื่มก่อน <laughs> ดื่มเพิ่มพลัง <laughs> เพิ่มพลังก่อนพี่น้อง
เย้มีบ่
โอ้น่ะบุ้ยมีน้ำเย็นกินส่วนโตพร้อมเด้นี่ ในป่า <laughs> ดื่มน้ำเย็นๆกัน
เจนก็หาย
<laughs> เออมันได้หัวงามอยู่ เสาบุญ เสาบุญมีแต่หัวงาม
ที่มันปุดอุ้มมัน
หัวจังสี่ก็พอตุ่มอยู่นี่
บางยังก็นี่นะ
ไป ไปหาเคี้ยวใหม่บัด <laughs> นั่นพี่น้องเอามาอ่ะออกรบแล้ว <laughs> บู๊วิถีคนมันพี่น้องขนาดนี้เลยนะ เคี้ยไงแล้วว่าหัวบ่ทันเห็นมันบ่ใส่เคี้ยมันเลย โอ้ วอด บู๊ยพอเด้อเมียเด้อเคี้ยนี่ ได้เคี้ยนี่เมียเลย เต็มตาเด้อ หัวใหญ่ๆหัวใหญ่ปึกๆ
ลูกมึงเกิด
บู๊เคี้ยวมันเคี้ยวหน่อย ไหนมีจังไหน
ก็ต้องระเบิงเหมือน
คันเคี้ยวใหญ่ปานนี้หูไหนบ่หน่อยเด้อนี่
ไหนเห็นไหนของไหน เรียนนะ
ลงแล้วไป
บ่ กำลังมุ่งหน้าสิลงจะ
กำลังมุ่งหน้า
จะสิลงหรือสิไปหม่องหันตัดสินใจบ่ทันได้
กำลังมุ่งหน้าไปนะคะ เห็นเราไปทางพุ่น
กำลังมุ่งหน้าไปอสมท
<laughs>
ต้นจุดแล้ว
เคี้ยวมันบ่บ่แม่นนอนแม่นบ่บ่แม่นนั่งนอน
บ่เนาะ
เคี้ยวมันพี่น้องบ่แม่นเคี้ยวนั่งนอน
โอ้ เหี้ยเดี๋ยวกันเนาะ
ผู้ใดตาดีผู้นั้นได้เด้อ ผู้ตาดีผู้นั้นเห็นเคี้ยวมัน ลงแล้วบ่ปะเนี่ย
บ่
เอา
ฉันตันอยู่แต่ว่า
อ่า
ลงหรือสิไป
อืม